ข่าวเที่ยงวันนี้เริ่มต้นที่ความคืบหน้าคดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ซึ่งตำรวจในชุดคลี่คลายคดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวหญิงชาวสวิตเซอร์แลนด์ในจังหวัดภูเก็ตครับ ตอนนี้ยังคงทำงานอย่างหนักนะครับ เพราะว่ามีแรงกดดันมากทีเดียว ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งประชุมและก็สรุปความคืบหน้าวันละสองครั้งนะครับ เนื้อหาความคืบหน้าต้องละเอียดและถูกต้องที่สุดนะครับ โดยหลังจากลงพื้นที่เกิดเหตุด้วยตัวเอง แล้วก็มีการตั้งกรอบการสืบสวนสอบสวนแล้วนะครับ ตอนนี้ประเด็นยังไม่ตัดเรื่องไหนทิ้งเลยนะครับ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่บริเวณน้ำตกโตนอ่าวยนอำเภอวิชิตจังหวัดภูเก็ต จุดที่พบศพนางสาวนิโคซาเว่นไวครอปอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ โดยมีนายยันเคชเนอร์ผู้ช่วยฝ่ายตำรวจสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยร่วมสังเกตการณ์ด้วย พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่าขณะนี้ตรวจสอบและปูพรมเก็บหลักฐานในพื้นที่ต่างๆแล้วนะครับ ซึ่งนอกจากจุดเกิดเหตุก็ขยายวงเพิ่มเติมอีก และจากการเข้าไปยังจุดที่พบศพทำให้เห็นสภาพพื้นที่ เพื่อที่จะสอบหาแนวโน้มผู้ที่เข้าไปยังบริเวณดังกล่าวนำมาประกอบการพิจารณาและตั้งประเด็นสอบสวนครับ
ตอนนี้ความคาดหวังก็อยู่ที่เรื่องของวัตถุพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ นะครับ แล้วก็ผลชันสูตรการเก็บตัวอย่างต่างๆจากศพเอาไปตรวจในห้องแลบนะครับ ก็คิดว่าเฉพาะ วัตถุพยานเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักหลายวันหน่อยนะครับ เมื่อวานมีการเก็บวัตถุพยานเพิ่มเติมไปได้ด้วยนะฮะก็ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะส่งไปตรวจที่กรุงเทพ
ส่วนการสืบสวนและซักถามพยานบุคคลคาดว่าต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งนะครับ เนื่องจากต้องทำงานอย่างละเอียดและถูกต้องที่สุด เบื้องต้นยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง แต่ว่าจะสืบสวนสอบสวนตามพยานหลักฐาน ยังไม่ระบุผู้ก่อเหตุว่าเป็นใครและมีกี่คนนะครับ ส่วนการตรวจพื้นที่แคมป์คนงานในบริเวณใกล้เคียงก็มีความคืบหน้าไปมาก รวมถึงยังได้ตรวจสอบภาพบุคคลในกล้องวงจรปิดเพื่อนำบุคคลที่ปรากฏมาซักถามหาข้อมูลเพิ่ม จะมีการประชุมสรุปความคืบหน้าวันละสองครั้ง ขณะที่นายยันเคชเนอร์ ผู้ช่วยฝ่ายตำรวจของสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยกล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายกับทั้งสองประเทศ จากการทำงานร่วมกับตำรวจไทยในช่วงที่ผ่านมามีความมั่นใจว่าจะสามารถคลี่คลายคดีและจับผู้ก่อเหตุได้ครับ